ครับสวัสดีครับทุกท่านครับผมขออนุญาตนะครับ ผมคฑาฉัตรจันแสงผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานสิงห์บุรีนะครับ วันนี้ก็ออกมาเยี่ยม ผู้เข้ารับการฝึกนะครับหลังจาก สำเร็จการฝึกอบรมนะครับ ขออนุญาตแต่ละท่านแนะนำตัวนิดนึงชื่ออะไรกันบ้างนามสกุลอะไรครับผมเริ่มจากทางนี้ก่อน
ชื่อนางเสาวนิชโกสุมา เป็นวิทยากรในการฝึกอบรมครั้งนี้ค่ะ ครั้งที่แล้วเนี่ยค่ะ
ครับท่านต่อไปครับ
นางสาวสุรัตน์
เสียงดังนิดนึง
ค่ะ
เสียงดังนิด
สุรัตน์ ชื่อนางสาวสุรัตน์ทิพย์วารี
คิดว่าเลย
นางสมัยข้อวนาค่ะ รัชดาพึงสุวรรณค่ะ
ครับผม ข้างหน้าก็คือเป็นผลผลิตของที่เรียนมานะครับแต่ละท่านแต่ละท่าน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ หลังจากการฝึกอบรมแล้วนะครับทางอาจารย์แล้วก็ทางลูกศิษย์แต่ละท่านที่ไปอบรมมานี่มีมาขยายผลในเรื่องของการประกอบอาชีพอิสระไหมครับ มีไหมครับ
ขึ้นอยู่กับออเดอร์นะ
ขึ้นอยู่กับออเดอร์
คือจริงๆเขาก็สนใจค่ะ ก็ยังอยากทำต่อ
ครับ
แต่ในช่วงนี้อาจจะ กำลังคิดอยู่ว่าคือเขาเป็นรุ่นใหม่ รุ่นนี้ค่ะ เป็นนักเรียนรุ่นใหม่ของเราค่ะ ก็ ถ้าให้ทำก็คงพอจะทำได้ ที่หยิบมาทำอยู่นะคะ
ครับ
นั่งทำอยู่
ได้ขายได้บ้างหรือยังครับ
มีค่ะ
มีขายนะ
แล้วบางคนเขามาจ้างเยอะ
อ่า ก็
รุ่นนี้ของสุรัตน์ที่ขายไปแล้วนะคะ
ครับ
ที่ทำที่เรียนนะคะ
ขายไปเท่าไหร่ครับโทษที
1,200
นะ1,200เนี่ย ใช้เวลากี่วันครับเย็บ
5 วันกี่วัน
5 วันก็ที่เรียน5 วัน
5 วันที่เรียน
5 วัน
เอาใบที่เรียนเลยนะขายไปโอ้รายได้เพิ่มเลยทันตาเห็นนะครับ
เราเรียนเลย
เห็นนะครับแล้วก็เรียนเชิญนะครับเข้าไปร่วมฝึกอบรมกันนะครับในเรื่องของการประกอบอาชีพอิสระหรือเสริมรายได้นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับที่สละเวลามาสัมภาษณ์กันนะครับเพื่อเป็นช่องทางหนึ่งในเรื่องของ ความสำรวจความต้องการในพื้นที่ไปในตัวนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ